เอาเลยครับเจ้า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 จะว่าไปเราก็เต้นเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้เนี่ยมีดราม่าใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับสำหรับเกมที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับจากอาซีรีส์เรื่อง Squid Game นะฮะซึ่งเกมนี้ก็มีชื่อว่า Squid Game เหมือนกันเพราะว่าเอาเป็นแรงบันดาลใจนะฮะพูดง่ายๆก็ก๊อปนั่นแหละแม่งก็คือเป็นแรงบันดาลใจนะครับคุณผู้ชมของซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็เปิดมาให้กับคุณผู้ชมได้เล่นกันเรียบร้อยแล้วซึ่งมีผู้เล่นสูงสุดถึง หนึ่งแสนกว่าคนเลยครับคือเป็นเกมที่แบบระเบิดสถิติมากๆครับเกมนี้คือเรียกได้ว่าเปิดวันแรกคือมึงขึ้นหนึ่งแสนเลยอ่ะคือซีรีส์นี้แม่งดังมากๆกันนั่นแหละครับคุณผู้ชมเกมที่เปิดเร็วเกินไปเนี่ยอาจจะมีคุณภาพที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าระบบของเกมนี้เนี่ยเป็นระบบที่ผมว่าคือถ้าให้หนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยผมให้แบบไปเลยนะครับคือเอากูให้ไป ศูนย์จุดหนึ่งอ่ะแม่งคือแย่มากๆอ่ะสำหรับเกมเนี้ยเรื่องระบบการเริ่มเกมนะคือต้องบอกกันว่าเมื่อคุณผู้ชมเข้าเกมไปแล้วเนี่ยในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีหนึ่งร้อยคนนะครับซึ่งหนึ่งร้อยคนเนี่ยผู้เล่น หนึ่งแสนน่ะมันมีกี่เซิร์ฟเวอร์ครับคือมันเยอะมากใช่ไหมซึ่งไอเซิร์ฟเวอร์ที่เยอะมากเหล่านี้เนี่ยก็ต้องการแอดมินน่ะมาเปิดเกมให้เล่นครับคือบอกว่าถ้าคุณไม่มีแอดมินอยู่ในเซิร์ฟนั้นน่ะคุณจะไม่สามารถผ่านประตูตรงนี้ไปได้เลยนะครับคือคุณไม่สามารถผ่านประตูนี้ไปได้คือต้องรอให้แอดมินเข้ามาเปิดให้คุณเล่นอย่างเดียวอ่ะซึ่งคุณผู้ชมคิดเอาคือผู้เล่นมันเยอะครับเป็นแสนแล้วแอดมินมันจะทำงานหมดไหมอ่ะคำตอบก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับคือไม่หมดอย่างแน่นอนครับจึงทำให้ผู้เล่นเนี่ยโดนลอยแพกันเยอะมากคือไม่ได้เล่นกันเยอะมากคือพี่เนี่ยรอเมื่อวานไปสิบชั่วโมงอ่ะตั้งแต่แบบหกโมงยันตีสองตีสามอ่ะคือแบบกูรอกูรอจนกูหลับ <laughs> คือรอไปสิบชั่วโมงอ่ะรอจนกูหลับอ่ะก็ยังไม่ได้เล่นนะครับตื่นเช้ามาก็ก็ยังไม่ได้เล่นคือรอรอแล้วก็รอรอเพจไม่ได้เล่นแน่นอนครับก็ต้องไปหาเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี จาก Discord อ่ะถึงจะได้เล่นนะครับตามนี้คือพี่ก็ได้เล่นแล้วเนาะแต่ว่าต้องไปหาเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี อ่ะเพราะคนมันเล่นเยอะและด้วยเหตุนี้ครับสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ของแอดมินที่เปิดให้เล่นโดยเฉพาะนะครับก็ทำให้กินแกบกินแห้วไปนะครับนี่ก็เลยมีคอมเมนต์ด้านลบออกมาเต็มไปหมดนะครับนี่เป็นคอมเมนต์ของทางด้านของต่างประเทศนะครับเขาก็คอมเมนต์ว่าเจ้าของเกมเนี่ยขี้เกียจมากผู้คุณไม่สามารถบอกคนอธิบายว่าเกมของคุณเนี่ยจะทำอย่างไรเพื่อเริ่มต้นครึ่งหนึ่งของผู้เล่นเนี่ยสับสนและคิดว่าจะต้องอยู่บนเตียงนั่นไม่ใช่ข้อแก้ตัวนี่เป็นเพียงสิ่งบ้าๆสิ่งที่ควรทำคือควรจะปิดเกมลงและจนกว่าพวกคุณจะพร้อมมากขึ้นนี่เป็นเรื่องตลกอย่างหนึ่งของเกมทีมกลั่นกรองขาดการพยายามพวกคุณไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นฟังได้และครึ่งหนึ่งของ host ไม่ได้เป็นเจ้าภาพเกมอย่างถูกต้องเกมนี้ไม่มีที่ไหนใกล้ที่จะวางจำหน่ายและฉันรู้ว่าคุณรู้ดีคือเขาจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันยังไม่พร้อมที่จะเปิดเกมคุณควรจะปิดเกมไปก่อนเนาะคือเปิดเกมมาคือมันไม่มีใครรู้เลยอะคือว่าว่าแบบจะเริ่มเกมยังไงอะอะไรแบบเนี้ยคือแบบคือข้อผิดพลาดมากๆอะแล้วก็มีคนบอกว่าฉันเบื่อมากข้อแก้ตัวสำหรับเรื่องตลกของเกมคือแบบว่าเจ้าของเกมก็แก้ตัวไปนู่นนี่นั่นนะครับเนี่ยแหละประมาณเนี้ยนะฮะทำให้เกิดการไม่พอใจกันเยอะมากนะครับคือจะมีคนบอกว่าเด็กไทยหรือเปล่าแค่เด็กไทยหรือเปล่าพี่มึงหรือเปล่าที่มาทำคลิปแล้วแบบใจร้อนรอแค่สิบชั่วโมงแค่นี้ก็เล่นไม่ได้มึงมารอไหม <laughs> มึงมารอไหมกับกับการกับการเข้าสิบชั่วโมงในเกมแล้วแบบเกมไม่เริ่มสักทีหนึ่งอ่ะคือคำอธิบายอะไรก็ไม่มีอ่ะคือต้องเข้าไปดูในกลุ่มกับกับ Discord อ่ะว่าเกมมันเริ่มยังไงอ่ะซึ่งเกมเริ่มก็คือต้องใช้แอดมินแล้วคือผู้เล่นมันเยอะคือต้องบอกก่อนว่าเมื่อคืนนี้ผู้เล่นดีดไปแสนสองแล้วก็ลงมาแบบเหลือหมื่นเดียวอ่ะคือแบบคนออกเกมหมดเลยคือมันรอกันมาสองชั่วโมงอ่ะออกเกมหมดเลยฮะคือเล่นไม่ได้เอาล่ะเราดูคอมเมนต์ชาวต่างชาติกันเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ไทยกันบ้างนะครับคนไทยเนี่ยบอกว่าไงกันบ้าง หนูรอมายี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่ได้เล่นเลย <laughs> โอ้โหเห็นใจมากคนนี้อันนี้เกินไปนะยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็มีคอมเมนต์นี้บอกว่าหนูรอมาสองวันพี่นานมากแล้วก็รอมาล้านชั่วโมงก็ไม่ได้เล่นนะครับประมาณนี้คือคอมเมนต์ก็ประมาณนี้ใครคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็คอมเมนต์นะพี่แนะนำนะสำหรับพี่พี่อยากให้ทำระบบมากกว่านี้ค่อยเปิดเกมอ่ะคืออยากจะให้บอทเป็นผู้ดำเนินเกมหรือไม่ก็ให้ผู้เล่นเนี่ยเปิดมาในเกมแล้วก็ให้เลือกอาชีพเลยว่าจะจะแบบว่าจะอยากเป็นผู้คุมหรือว่าอยากจะเป็น host นะครับที่เป็นคนมาเล่นเกมอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะดีกว่าไหมอะที่แบบมานั่งรอแอดมินอะผมว่าอย่างนี้ดีกว่านะคือให้ผู้เล่นเนี่ยคุมไปได้เลยครับคือผู้เล่นสมัครเป็นผู้คุมผ่านหน้าตัวเกมเลยเลือกเลยครับจะผู้คุมกี่คนอะไรก็ว่าไปเต็มสิบคนอะไรเงี้ยเออเนี่ยน่าจะแบบดีกว่าแถมยังสามารถเล่นเป็น roleplay ได้ด้วยนะแบบเนี้ยน่าจะสนุกกว่านะครับเอาละครับก็วันนี้ไปก่อนนะ bye ไปละคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะ